สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ตลาดขายเครื่องประดับเลียนแบบแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับ บอกเลยอลังการงานสร้างมากๆ แล้วงานของเขาเนี่ยงานดีวิจิตรจริงๆอ่ะตามมาดู Pandora ตัวนี้นะครับ นี่เป็นยังไงครับ นี่ครับ ไม่ใช่ธรรมดาเกรดแบบ A บวกบวกนะครับ นี่ใครอยากหาของแบบนี้นะครับ รับไปขายต่อนะ บอกเลยคุณต้องมาที่นี่เลยนะครับ นี่คุณต้องมาที่นี่เลย คุณดูคุณดูแต่ละลายนี่นะครับ นี่โอ้โหคุณต้องดู ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่กวางโจวประเทศจีนนะครับผม เป็นตลาดขายเครื่องประดับแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ใครที่อยากหาเครื่องประดับแบบนี้ไปขายต่อนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขารับจากที่ไหนกัน ในเมืองไทยเขารับกันจากตรงไหนหรอ เมืองไทยไม่มีหรอกครับ เขาอยู่ที่นี่เลยครับ กวางโจวประเทศจีน ถ้าอยากได้แบบนี้ไปขายต่อนะครับผม รอบต่อไปโค้ชบีจะพามา
วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้
ถ้าคุณสนใจก็อย่าลืมนะครับผมทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลย แบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆครับ
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์